ลูกสาวคนนี้ว่ายังไงคะ หืม นอนหลับสบายใจเหรอคะ ที่ประจำหนูตอนกลางวันเหรอคะ ฮะ อืม ที่ของบาวชีสเองค่ะ เดี๋ยวนี้ใครแอบมาเปิดประตูคะ หืม ใครแอบมาเปิดประตู อืม ไม่สนใจด้วย ตื่นแล้วเหรอคะ เห็นมันมีเดินมาเหรอ เมื่อกี้ยังนอนหลับอยู่เลย ใครเป็นเด็กหญิงพุงห้อย หืม แบ็กจี๊ดนะ ชอบไปแอบกินอาหารพี่จิ๋วหลิวตลอดจริงๆ เทอาหารให้พี่จิ๋วหลิวเสร็จ พี่จิ๋วหลิวกินแป๊บนึง แบ็กจี๊ดเดินมาแล้ว กินของเขาเกลี้ยงเลย ใช่ไหมคะ บาวจี๊ดไม่กินเนาะ อืม
วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ มีนัดไปดูโรงเรียนของน้องวินค่ะ เป็นการแบบว่าทัวร์โรงเรียนนะคะ รอบแรกค่ะ ที่โรงเรียนเขาก็บอกว่าผู้ปกครองที่ จะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ก็จะต้องตรวจ โควิดด้วย เอ ที เค ก่อนค่ะ
อืม บีบี เดี๋ยววันนี้มามีไปดูโรงเรียนนะครับ เออ โอเค อยู่กับคุณยายนะ เออ คุยคุย อยู่กับคุณยายก่อนครับ อืม เออ
ได้ครับผม ได้ครับผม
ได้ไหมครับ เออ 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 สมัครทั้งหมดสามคน เออ ไปเรียนพร้อมพี่ๆเลย เออ <laughs>
มาถึงโรงเรียนเร็วกว่าที่นัดไว้นะคะ เลยมาแวะคาเฟ่ด้านหน้าโรงเรียนกันค่ะ ก็มาพร้อมอรรถกิจนะคะ
เรียบร้อยกลับบ้านกลับบ้าน ไปทัวร์โรงเรียนมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องแบบมาเมาท์มอยนิดนึง นี่นุ่นแวะมารับ ราวตากผ้านะคะ แล้วก็ค่อยกลับบ้านค่ะ โอเคค่ะ ไปติดต่อมาแล้วนะคะ ของเข้ามาแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวนุ่นเดินไปซื้อของอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยให้เขาเอาไปส่งให้ที่รถค่ะ อันนี้สินะผ้าลายใหม่น่ารักมาก อืม แวะมาโคอิเตะนะคะ ก่อนกลับ ไม่ได้ทานนานมาก เย่ซื้อไปฝากแม่ด้วยดีกว่า
ยี่สิบเก้าค่ะ ต่อเลยไหมคะ
เรียบร้อยนะคะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ มารับราวตากผ้าค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ อันจิ๋วๆ กลับมาบ้านเรียบร้อย ปาร์ตี้ชานมกับแม่ค่ะ <laughs> ให้เบบีนอนหลับนะ แล้วก็ดูมอนิเตอร์ไป นี่
ก็เลย มีพัสดุมาส่งนะคะ เดี๋ยวมาแกะ นุ่นคิดว่าเป็นบราวนี่ที่นุ่นสั่งไปค่ะ กล่องใหญ่มาก อันนี้นะคะ เป็นบราวนี่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่บราวนี่ทั่วไปนะคะ เป็น lactation brownie ก็คือบราวนี่บำรุงน้ำนมนะคะ ซึ่งก็ช่วงนี้น้ำนมนุ่นก็ยังมาอยู่ แต่ว่ามาไม่เยอะนะคะ แล้วก็สั่งอาหารมาบำรุงค่ะ แล้วก็นุ่นซื้อตัววิตามินมาเพิ่มด้วยอีกนิดนึงค่ะ ชิ้นก็พอดีพอดีนะคะ เรากินแบบว่าวันละ สองสาม ชิ้นค่ะ อันนี้นุ่นสั่งแบบกล่องไซส์ใหญ่สุดก็เลยจะเยอะหน่อย แล้วก็ตัววิตามินนะคะที่สั่งมาเพิ่ม
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เย็นแล้วนะคะ วันนี้ไปดูโรงเรียนให้เบบีมานะคะ นี่เวลาเย็นก็จะให้เขาเล่นอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ มีตัวอะไรบ้าง อืม <laughs> ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ อืม อ่า ที่ไปดูโรงเรียนนี้คือสามารถนัดเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีกลุ่มผู้ปกครองแบบเข้าไปดูพร้อมกันค่ะ อืม แล้วคือตอนแรกอะโทรไปสอบถามนะคะ เขาก็แนะนำให้เรียนตั้งแต่ สอง ขวบนะคะ ซึ่งจริงๆคือแบบค่อนข้างเล็กมากเลยอะ ไม่อยากให้เขาไปนะคะ คุยไปคุยมาก็เลย โอเคค่ะ สาม ขวบเนาะ สาม ขวบค่อยไปค่ะ แล้วก็ อ่า โรงเรียนสมัยเนี้ยค่อนข้างเต็มเร็วนะคะ ก็เลยต้องไปดูเร็วหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แถวๆนี้เราก็จะต้องขยับไปเรื่อยๆอะค่ะ ไปหาที่แล้วก็กลัวว่าจะไกลบ้านไปนะคะ อันนี้ก็คือประมาณแบบ สิบ นาทีนิดๆก็ถึงค่ะ ถ้ารถติดหน่อยก็บวกไปอีกนะคะ ในซอยอีก สิบ นาทีอะค่ะ อืม เพราะโรงเรียนเขาค่อนข้างอยู่ในซอยค่ะ หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะ อยากเล่นอยู่บ้านเนาะ เออ อยากเล่นอยู่บ้านครับ อืม ยังเล่นอยู่บ้านครับมามีอืม อืม <chuckles> ง่วงนอนแล้วเหรอหาวหาว อืมหาวหาว อืม <chuckles> ใครเอามือเข้าปากเป็นเดี๋ยวนี้ ใครเอามือเข้าปากเป็น หืม สัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มเอามือเข้าปากเป็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังจะไม่เอาเป็นนิ้วนะคะ เอาทั้งมือ เพราะเขายังแบบบังคับนิ้วไม่ได้ อืม อืม คุณหมอก็บอกไม่เป็นไรนะคะ คือเราจะเอาห้ามเขาเอามือเข้าปากนี่เป็นไปไม่ได้นะคะ เขาจะเอามือเข้าปาก ตามแบบว่าสัญชาตญาณเขาเองเป็นพัฒนาการเขานะคะ เราก็คือต้องไม่ให้มือเขาสกปรกค่ะ แค่นั้นหลักๆ อืม แล้วเขาก็ไม่ได้แบบติดอมจนเปื่อย อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยยังโอเคอยู่ค่ะ อืม อืม มันมีก็เช็ดมือให้หนูเอาเนาะ อืม อืม <chuckles> อืม วันนี้ระหว่างที่ ป๊าป๊ากับมามีไปดูโรงเรียนนะคะ คุณยายก็อยู่ดูแลให้ค่ะ เพราะปกติคุณยายก็จะมาดูแลให้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปแบบสบายใจนะคะ ใช่ไหมครับ อืม อืม <chuckles> อืม อืม หนูกินเพิ่งเสร็จนี่น่ะ หิวใหม่แล้วเหรอ หิวไหมอ่ะ มันมีป้อนอีก อืม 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 ง่วงนอนด้วยนะคะ ทำตาปือๆค่ะ อืม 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 กินนมเสร็จลิ้นขาวเลยครับ อืม อืม <chuckles> อืม วันนี้ย้ายมานอนเล่นตรงนี้แทนแล้วครับผม อืม นะ อืม น้องตาย น้องตายหอมจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม อ่ะ <chuckles> อืม <chuckles> เนื่องจากว่าหม่ามี้ดูน้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ป๊าป๊ามาเข้าเวรเลยมากินข้าว อืม น้องร้องเนาะ <chuckles> แม็กจี๊ดมาอ้อนยาย อ่ะ เอาไปไหนล่ะคะ เออ งงไปหมด เอ้า มาปีนอะไรหม่ามี้ เอาเอาเอาเบาะหล่นเบาะหล่น
นี่ดูโรงเรียนสิครับ
น้องง่วงนอน อืม โอ้ตายตายตาย คิดถึงมามีมากค่ะ อ่ะอ่ะ อืม ที่ประจำพี่จิ๋วหลิว โต๊ะสีดำเนาะ <laughs> มาทุกวันครับผม
เช้าวันถัดมานุ่นมีนัดทำฟันนะคะ เป็นคลินิกแถวบ้านค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ คลินิกนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ
ที่นี่เขามีแบบของเล่นเด็กด้วย แต่ก็ช่วงนี้นะคะ เด็กเป็นหวัดกันเยอะก็จะไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ แต่น่ารักเนาะ ร้านดีมากเลย วันนี้ช่วงบ่ายๆ อืม พี่เนมาหา พี่เน พี่นีน และคุณป้าแหม่มมาหานะคะ เป็นเพื่อนสนิทนุ่นเลย สนิทจนเหมือนเป็นญาติกัน แต่ว่า อยากไม่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าคุยกันเมาท์มอยกันสนุกสนาน นี่ค่ะ เด็กหญิงแบ็กจี๊ดไปรับแขกตลอดเวลา แขกกลับเหนื่อยค่ะ มานอน นอนหมดสภาพเลย รับแขกเป็นชั่วโมงเลยเนาะ เอาหัวไปถูทุกคนนะคะ แต่คนนี้ไม่ค่ะ คนนี้นอนนะคะ บราวน์จี๊ด แบ็กจี๊ดนะคะ ทำยังไงนะคะคุณยาย ถูทุกคน
รับแขก
เออ รับแขกนะคะ
ไถ
อืม
ความอบอุ่น
อืม รับแขกเหรอคะ อืม ถูเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ ไม่หยุด เหนื่อยเลย เบบี้เก่งมากครับผม อืม ฝึกเนาะ อืม อืม ดูด้วยอยู่ตลอดเนาะ ฝึกหนูเนาะ ไม่แทะแขนตัวเองครับ แขนตัวเองมันอร่อยเหรอครับผม เออเออเออ อร่อย อร่อย แบบนี้อร่อยครับ เออ เออ อร่อยครับผม <laughs>
เล่นต้องทำนู่นนี่แล้ว ไม่ใช่นอนเป็นเบบี
เขามองตามแหละ
อืม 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 เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะ ผมเหนื่อยแล้ว
ข้างนี้ อืมอืม มาแล้วครับผม อืม
เช้าวันถัดมานะคะ คุณยายกับคุณตามาดูเบบีให้นะคะ นุ่นกับอรรถกิจก็เลยมีโอกาสได้ออกมาซื้อของแล้วก็ทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ
เนื่องจากว่าต้องทำเวลานะคะ แล้วอรรถกิจแบบลองไซส์อีกสักพักใหญ่ ก็เลยคิดว่าอยากจะลงไปซื้อของให้เบบีก่อนค่ะ อยู่คนละชั้นเอง ถ้ามีเบบีผู้หญิงก็คือแบบซานริโอต้องเข้านะคะ
นุ่นมาเลือกซื้อฟองน้ำอาบน้ำให้เบบีเพิ่มนะคะ เพราะว่าเก่ามันเริ่มนิ่มๆแล้วอะค่ะ แล้วก็แปรงล้างขวดนมนะคะ นุ่นใช้ของเรียโต้อันนี้พอดีเลยค่ะ ก็เลยจะซื้อกลับไปด้วยค่ะ มาดูแพมเพิร์สนะคะ แต่ว่ายังมีอยู่ที่บ้านอยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ เป็น Stain Remover ใช้กับของเด็กได้ ก็เลยจะซื้อแบบเติมไปเพิ่มนะคะ
มีคนทำมือเป็นแมว
วันสาขาใหญ่
อรรถกิจชวนมาทานร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Kobe Steak House ค่ะ นุ่นก็ไม่เคยมาทานร้านนี้นะคะ อาจจะไม่มีคำว่า House Kobe Steak เฉยๆ ซึ่งอร่อยมากนะคะ นุ่นแบบ ไม่เคยมาทาน อรรถกิจเขาบอกว่ามีอยู่แถวปทุมวันเป็นสาขาแรกๆอะค่ะ แล้วเขาก็มีแบบเป็นเซตให้นะคะ ก็จะมีแถมน้ำชาแล้วก็แถมผลไม้ด้วยนะคะ ตอนจบค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ร้านอยู่ข้างๆกันค่ะ คือมาต่อที่มูจินะคะ มี list รายการที่จะต้องซื้อบางส่วนค่ะ
ทำไมอัฐกิจได้หลายตัวจังนุ่นได้ตัวเดียวเองอะ <chuckles> ช้อปปิ้งใหญ่เต็มตะกร้าแล้วเนี่ยไม่หยุดเลยอ๋อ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  <chuckles> ช้อปปิ้งอะไรใหญ่ นึกขึ้นได้ว่าที่วางจานเรานั้นเล็กไปแล้ว เดี๋ยวจะซื้ออันใหม่เป็นอันนี้นะคะ เพราะอันนี้มันแบบแนวตั้งอะไม่อยากได้ อืม ชีวิต <chuckles> ถุงใหญ่มาก หนักด้วย มีแต่เสื้อผ้าอันนั้นหนักมาก ถือไปค่ะป๊าป๊า มันมีก็หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย ป๊าป๊าเอาของไปเก็บก่อนค่ะ มีเวลาน้อยนะคะ เลยต้องมาแบบลองใช้ดูหน่อยว่าโอเคไหม ถ้าโอเคจะซื้อไปนะคะ ได้แล้วนะคะ นุ่นเลือกเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าชอบสีดำมากกว่า กลับมาบ้านเรียบร้อยค่ะ เอาของมาขนมากองกองก่อนนะคะ แม็กจีรีบมาสำรวจเลย คือนานๆทีจะได้ออกไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบที่นุ่นบอกว่านุ่นต้องไม่ซื้อชั้นวางจานนะคะ เพิ่ม อืม